สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในมื้อนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็เดินทางมาที่ บ้านเจหนึ่งนะครับ เข้าทุกงวดนะครับยังบ่หลุดนะครับตัวเลขของเจหนึ่งนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องหลายๆท่านที่ได้ติดตามรับชมก็น่าจะได้โชค ไปหลายๆท่านนะครับท่านที่ได้ติดตามรับชมนะครับสำหรับงวด วันที่ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่นะครับ ตัวเลขของเจหนึ่งนะครับจะเป็นตัวไหนจังใดเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับเอามาตามต่อให้นะครับเพราะว่า เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับให้ติดตามเจหนึ่งให้อีกนะครับเขาก็มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเขาไปหาเจหนึ่งกันเลย เขาไปหาเจหนึ่งเลย เดี๋ยวเห็นหางต่อพอดีกับไต่หางต่อให้พี่น้องเบิ่งกันเดี๋ยวซูมกันเด้อพี่น้อง โอ้อยู่ตั้งเสาไฟฟ้าพุ่นนะครับ ปลายเสาไฟฟ้าพุ่นเบิ่งซื่อดอกเนาะคือสิบ่เป็นตัวเลขเนาะเดี๋ยวไปหาตัวเลขกันดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ โอ้ยหางต่อใหญ่แล้วเด้อ หางต่อใหญ่ เนี่ยครับอยู่หน้าบ้านเจหนึ่งเนาะครับอยู่หน้าบ้านเจหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวแอดมินพาไปเบิ่งอีกอันหนึ่งนะครับพาไปเบิ่งอีกอันหนึ่ง สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นนะครับอยู่หน้าบ้านเจหนึ่งนะครับ ตัวเลขนะครับตัวเลข อยู่หลักกิโลนะครับไม่ต้องไปหลักกิโลไกลหรอกครับหลักกิโลหน้าบ้านเจหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ออกคือกันสองแปดครับงวดต่อไปหกสองนะครับเด้อ งวดต่อไปหกสองนี่ครับมีเบิดนะครับ สองศูนย์เจ็ดสี่นี่นี่นี่เห็นไหมครับ เจ็ดสี่สี่เจ็ดเนี่ยเลขดังมั้งหันนี่หกสอง งวดต่อไปอาจจะออกก็ได้เนาะครับเนาะ นี่ ด้านนี้ก็ มีสองมีสองสี่สี่เนาะบ่แน่ละครับพี่น้องเอา เอาไว้ ลองไปพิจารณาน้ำเนาะก่อนที่เขาจะไปเบิ้งเลขสูตรของเจหนึ่งว่าเป็นตัวไหนเนาะครับงวดว่าหันมันออกแล้วครับแปดสองสองแปดเนี่ยเอาไม่ต้องเสียเวลาโดนครับ เราไปหาเจหนึ่งกันเลยครับ ครับเอากลับมาถึงแล้วนะครับ เจหนึ่งก็ น่าจะ เฮ็ดสูตรได้ไว้แล้วเนาะครับ
เริ่ม อ่ะครับผม สวัสดีครับ
เอา
สวัสดีครับเจหนึ่งครับ
สวัสดีครับเจหนึ่งครับสวัสดีครับ
ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อ่า
มาหอดมาถึงแล้ว หลังจากหวยออก
งวดนี้งวดนี้มามาเร็วเลยบ่รอช้าเลย
มาเร็ว มาถึงมาตั้งแต่หลังหวยออกชั่วโมงหนึ่ง
หลังมาออกหลังจะโมงหนึ่งมาได้เลย
มาสิมาเลย
อืม
บ่บ่มีเวลามานะครับ
เอา บ่เป็นหยังมือนี้ก็ถือว่ามาเร็วแล้ว
มาเร็วแล้วอุ๊ย
มาเร็วกว่า
ปกติป่ะ
ปกติปกติเฮาสิมาช้าเจหนึ่งเฮาสิมาช้าก็ ทุก
ผมว่า
ทุกอาจารย์
คนให้ว่านั้นนั้นหมาแถวคนว่า
เจ้อ
อืม
เอ้ยคืนเดียวนึง <laughs> เมื่อวานเลขออกเมื่อวานเนาะ
บอก คนบอกว่างวดก่อนนี่ว่าเลขออกปุ๊บมาปรับเลยมาเสด็จนะครับ
อ่ะ เจ้อโอ้
สำหรับในงวดที่ผ่านมา
โอ้รถไหลเนาะ
ก็ ก็ถือว่า เข่าเนาะ
เข้า
เข่าตรงๆบ่เข่าตัวกลับ
เขา เขาโต้กลับจ้ะ
เข่า เข่าตัวกลับบ่
เจ้มีงวดมีงวดวันที่ วันที่เท่าไหร่ก่อนหนึ่งธันวาไหมสิบหก
สิบหกพฤศจิกา
พฤศจิกายังอยู่บ่ครับขอขอเบิ้งไล่ไล่เอ่อให้อยากให้เพิ่นเบิ้งสถิติจักหน่อยเนาะ
กา
เอาเอาสติเก่ามาให้เบิ่งกันเด้อ
แม่นเอาสถิติเก่ามาเอาเอาเอาไล่จาก
พฤศจิกา
เอาพฤศจิกา
อืม
อันนี้ของพฤศจิกา
เอาเอาหนึ่งเอาตั้งแต่หนึ่งวันเลยบ่ นี่ ของหนึ่งพฤศจิกายน
เอา
หนึ่งพฤศจิกา
อ่า
เลขออก
อันนี้สิบหก
สามศูนย์สามเจ็ด
สามศูนย์สามเจ็ด
เก้าห้า นี่เข่านี่ห้าเก้าเก้าห้า
เอา เข้าหาเก้าเข้าตัววิ่งเนาะ
นี่ห้าเก้านี่
หาเก้า
นี่เข่าห้าเก้า
อ่าเก้าหาเข่าเนาะ
เข่า
อันนี้ให้พี่น้องเบิ้งนะครับสถิติเก้างวดวันที่หนึ่ง
ครับ
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนี่กับเขานะครับงวดนี้กับเขา แล้วก็งวดวันที่สิบหก
วัน วันที่สิบหก
พฤศจิกายน
เลขออก
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขออก
เจ็ดหกหนึ่ง กับห้าเจ็ด
เจ็ดหกหนึ่งกับห้าเจ็ดบ่
อืม
เขาตรงๆค่ะ
อันนี้เข้าตรงๆเลยนะครับเข้าตรงนะครับ
อันนี้เข้าตรง เลขเด่นให้เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้า
วิ่งศูนย์ห้า
วิ่งนี่บ่ต้องห่วงเข้าทุกงวดอยู่แล้ว
ครับผมเอา
เอาบัดนี้มาเบิ่งงวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมาบางหันเนาะ
หนึ่งที่
อันนี้เอาอันนี้มันอันนี้เดือนใดวะ
เนาะ
หนึ่ง
พฤศจิกา
พฤศจิกาถึงแล้ว
แม่นนี่ละถึงแล้วสิบหกบัดนี้ก็
ถึงแล้วเนาะ กาธันวา
หนึ่งธันวา
หนึ่งธันวางวดที่ผ่านมาเนาะ
ออกสองห้าแปดกับแปดสอง
แม่น
เลขเพิ่นวางมาสี่เก้าแปด วิ่ง วิ่งสี่กับเก้า
วิ่งสี่กับเก้านี่
หลุดดินี่
ว่าตัวเด่น
บนล่าง
อ่าอันนี้หลุด
อืม
สนามลูกวิ่งหลุด
ได้วิ่งรุดดิงวดนี่
อืม แต่ว่า
ก็ได้จับแปดใส่ไหม
อืม
แต่ว่า
มันมีเด่นอยู่ตัวนี้แต่ว่าแต่ว่าเอาแต่สี่กับ
อ๋อที่จริงมันมีเด่นเด่นอยู่แปดอยู่นี่อยู่แ
อืม
เก้า
ต่ว่าเพิ่นให้วิ่งสี่กับเก้าเพิ่นบ่ได้
อ่า
แมน
เอาแปดไปเนาะ
มันบ่ได้เอาแปด
ไม่ได้เอาแปด
อ่ะ
อืม
แต่ว่ามาจับคู่เขา
เดี๋ยวมา จับคู่
แต่ว่าจับคู่นี่เข้าแปดหาเนาะ
ครับ แปดห้า พี่สามตัวพี่ครับ
เข้าแปดหานี่สามตัวนี่เสียวคักนี่นี่นี่
นะครับสามตัวนะครับ
นี่ยังไง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งห้า
ห้า กับสี่ห้าแปด
สี่ห้าแปด
ครับเลข
เก็บติดตึกโต๊ดเนาะอันนี้เนาะ
เกือบถึง
เจ็บตัว
เออ เลขสามตัวกัน
เลขออก
มันออกสองห้าแปดเนาะ
สองห้าแปด
แม่นจ้ะ
สองห้าแปดอันนี้ของเพิ่น
แปด
ของเจหนึ่งนี่แปดหนึ่งห้าโอ้ใกล้
แปดหนึ่งห้า
แปดหนึ่งห้า
ใกล้
กับ
กับสี่ห้าแปด สี่ห้าแปด ครับผม
ถ้าพี่น้องตัดเล่นก็ตัดสามตัวนี้ก็ มีโอกาสถึก
ครับ
สองตัวอยู่
เดี๋ยวมาเบิ่ง ของวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะ นะครับสำหรับสูตรของ
เอา
เจหนึ่งสูตรสามพลังนะครับผมเอา
อันนี้เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วเนาะ
ครับเห็นไปแล้วนะครับเอาเอามาโชว์นะครับ
เฮ็ดไว้แล้ว เอามาโชว์เลยครับเบิ่ง
โชว์เลยนะครับงวดนี้
อ่า เอฟ ซีเอฟ ซี ให้ตามด่วน
ตามด่วนครับเพราะว่า
มาด่วนจี
เข้าทุกงวดเนาะ
เข้าทุกงวดสาม
คือว่าเข้าทุกงวด
ติดต่อกันมาหลายงวดแล้วเนาะ
เอางวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อย
อ่ะ นี่ตัวใดเนี่ย
หกสิบสี่สูตรสามพลัง เจ หนึ่งนะครับ โอ้งวดนี้ งวดนี้ขอขอขออนุญาต
งวดนี้วาง
ใส่ประกัน
เอา
ขออนุญาตใส่ปากกาซีด้วย
เอาปากกาซี่ได้เหรอ
ครับใส่ปากกาซีนะครับ เพราะว่ามันใส่ ตัวสือสีแดงก็อาจจะบ่ชัดเจนนะครับพี่น้อง เลขเด่นเพิ่นวางมานะครับเด่นวางมา ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ดนะครับ วิ่ง
บนล่าง
บนล่างศูนย์ห้า
เพิ่นวางให้สองตัวสี่เนี้ย
นะนี่ครับวิ่งวิ่งศูนย์ห้า เด่นวางมาสามตัวศูนย์ห้าเจ็ด นะครับแล้วก็ จับคู่ จับคู่สองตัวบนล่างคือเก่านะครับ
สองตัวบนล่างคือเขา
ครับสองตัวบนล่าง มีห้าศูนย์ห้าสองเก้าศูนย์ ห้าเก้า เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง นะครับผมสำหรับ สองตัวบนล่างนะครับมีหกจุดหกหางคือเก่า
ก็คือจังถูกงวดเนาะ
ครับแล้วก็ไม่มีมีกันนะครับ
แล้วก็มีตัวกันอีกคือเก่า
ครับกัน กันสองเก้ากับสามห้าครับกันสองเก้ากับสามห้า สำหรับ มีสามตัวบนนะครับ งวดนี้คือมีหาบ่ที่นี่
สามตัวบนคือมีหาหางบ่เนี่ยเจ๊
ได้ได้หาหา
โอ้
งวดนี้ได้ห้าบ่
เอา
งวดนี้ได้หา
สามตัวบนมีครับ เจ็ดห้าสอง ห้าสองศูนย์ เก้าสามห้า ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าศูนย์ อ่ะพี่น้อง วนวนเวียนอยู่หากับเจ็ดนี่แหละ นะครับ
ตัวตัวเด่นเพิ่นนี่มีหาดิ
ครับ
หากับเจ็ด
นะครับ ถามจีหนึ่งครับเด้อในงวดวันที่สิบหกครับ งวดนี้ เลขวิ่งมักตัวใดเด่นตัวใดแล้วก็จับคู่สองตัวบนล่าง
เอาให้ให้เจ๊บงกลมให้เลย
งวดนี้เนาะ
มักตัวใดตัวเลขวิ่งครับมักตัวใด
วิ่งอะมัก
เน้น
วิ่งเน้นคือศูนย์ เนี่ย
อืมเอา
วิ่งเน้นศูนย์
ศูนย์เลย เน้นศูนย์
เน้นศูนย์บนล่าง
บนล่าง สองตัว สองตัว ห้าศูนย์
เน้นหาศูนย์
เน้นหาศูนย์ หาสอง
ห้าสอง
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ อันนี้ตัวกันบ่ครับนี่
ค่ะอันนี้ตัวกันค่ะตัวกันนี้สองตัว
ตัวกัน
สองเก้าก็สามหา
สองเก้า
สอง สองตัว เน้นอยู่สามหางเนาะ
จ้าสองตัวเน้นอยู่สามหาง
ห้าสอง
อันนี้สาม
ห้าศูนย์ห้าสองเก้าศูนย์เนาะ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวค่อยหมุนมาเบิ่ง
เลขสามตัวเลขสามตัวจุดนี้
สามตัว
เจ็ดห้าสอง
เจ็ดห้าสอง
เก้าสามห้า
เก้าสามห้า
เจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์อ๋อเน้นให้สามหางเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
สามหางเลย
สามชุดสามหางนะครับพี่น้องนะครับ หมดนี้
อ๋อ
ฟันไปเลยศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์
ฟันศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ฟันศูนย์เลยค่ะ
โอ้
ฟันไปเลย
พี่น้องก็อย่าลืมนะครับเด้อเลขเด่นเพิ่นนะครับนี่ครับสามตัวนี่แหละครับ เพราะว่า บ่เคยผ่านเนาะ
บ่เคยพลาด
จับจับเอานั่นนี่แหละนะครับ พี่น้อง
แมน
ครับแต่ว่างวดนี้เพิ่นจับคู่ให้เด่นให้ก็คือมีห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้าสองเก้าศูนย์นี่คือเน้นให้ครับนี่คือเน้นให้นะครับ
ครับ
แล้วก็สำหรับลูกวิ่ง หนักไปที่ศูนย์
หนักที่ศูนย์
หนักที่ศูนย์
หนักไปที่ศูนย์เน้นไปที่ศูนย์นะครับ ก็เอาไปวิ่งทั้งสองตัวแล้วเนาะหรือว่าวิ่งทั้งสามตัวนี้ก็ได้แม่นบ่ครับ
จ้า
เพราะว่าเลขเลขวิ่งนี่ก็บ่หลายตัวครับก็แยกวิ่งเอาเนาะ
สังเกตเบื้องเลขสามตัวนี่ก็สิอยู่ในกลุ่มนี่เนาะกลุ่มกลุ่มศูนย์ห้าเจ็ดนี่
นะ แมน ครับ
ก็คือจังเจ็ดห้าสองนั่นสิ
แมน
ห้าห้าสองศูนย์นั่นสิก็สิติดศูนย์ติดติดตัวเด่นอยู่ทุกทุกตัวเนาะ
อืม ครับมีตัวนี้มีตัวนี้มา
มีมีเก้าสามห้านี่มา
มี มาตัวนี้มามาแปลกกูมูนี่ครับ
มันมากับตัวกันครับ
จ้า
โอ้มาตัวกันครับ
อ่ามากับตัวกันอ่าตามตามสูตร ก็คือกันไว้
กันไว้เนาะ
เลขสามตัว ครับสำหรับ
เพราะว่าเห็นแล้ว เลขทั้งหมดนะครับติดหาหลายกว่า
แมน
ครับนี่ก็หาอันนี้ก็หาอันนี้ก็หาอันนี้ก็หา สิมาหาอีกว่านี่
ศูนย์ก็หลาย
ศูนย์ก็หลาย
อืม ศูนย์ก็
ว่าเน้นมันก็
ศูนย์ก็มีนี่เด้ศูนย์
อืม
ศูนย์ห้า
อืม
ศูนย์
ศูนย์
ห้าศูนย์เก้าศูนย์
อืม
ตัวนี้ก็ติดสามตัว
สามตัวเด่น เจ็ดห้าสอง เก้าสามห้า เจ็ดเก้าศูนย์
เอาครับมาก่อนได้ก่อนละงวดนี่พี่น้องเอาไปด้วยก่อน
อืม เอาไปด้วยก่อนมูแล้วบ่
ครับเอาไปด้วยก่อนหมู่เลย
บ่แน่เด้อนี่มาหามันออกสองแปด
เอฟซี มันก็ขอตะหมูหวานพุ่นล่ะ
เด้อ
<laughs> เพิ่นเพิ่นขอ
เพิ่นขอตะหมูหวาน
มันว่าที่มาแต่เมื่อวานน้ำมือแรงแล้วมันยากอยู่ค้าปลูกผักไปหดผักอยู่
อันนี้เป็นเบอร์โทรของเจหนึ่งนะครับเนาะ
จ้า
ครับเบอร์โทรครับศูนย์แปดแปด
เบอร์โทร
เก้าสามสี่ ศูนย์เจ็ดหนึ่งหกนะครับ
ครับนี่อย่างกับโทรโทรหาเจหนึ่งได้โดยตรงเนาะครับเนาะ
อันนี้ นะครับอันนี้เป็นน้ำใจ
จ้าโทรได้
ก็น้ำใจครับอันนี้ก็
เนาะ ครับน้ำใจครับเบอร์บัญชีธนาคารนะครับกรุงศรี นะครับพี่น้องก็ตามนี้เด้อครับในงวดที่ผ่านมาถ้าหากมีโชคมีหมาเนาะ
ครับ
ครับก็
เป็น
ค่า น้ำหอนน้ำชา
ขา ขาคู่ขาขาย
ค่าเส
เอามีคู่มีนั่นเด้นี่มีสูตรนี่ <laughs>
กับมีครูมีขายครับค่าสมุดปากกาดินซ้อมนั่นแหละครับเนาะอ่ะ
ก็แล้วก็แล้วแต่พี่น้องหรอกเนาะ
ครับแล้วแต่พี่น้องเพิ่นถ้ามีโชค
ก็ แล้วแต่ที่มีน้ำใจเนาะก็
ครับถ้าเพิ่นมีโชคเพิ่นก็ สิว่าเองดอกบ่ยากดอกครับผมเนาะ
แมน อันทางเขาก็เป็นสื่อกลางให้เนาะ
ครับเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่าน
ก็ ทางเจก็เป็นแนวทางให้เนาะครับเนาะถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยนำไปเนาะครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็
จ้าเป็นแนวทางของ
ผ่านเนาะครับตัวเลขก็ ตามที่เพิ่นให้เนาะครับเพิ่นก็สิให้จังซี่ทุกงวดเนาะครับสองหางเอ่อสองตัวนี่หกหางนะครับแล้วก็สิมีตัวกันอยู่สองหาง
เดี๋ยวหก
โอ้ทุกเที่ยวหกบ่โอ้แถวนี้หน่อยก็เก่าติ
แม่นงวดนี้งวดนี้ได้หา
แม่นบ่
อ๋อทุกเที่ยวหก
งวดนี้ได้หา
เนาะทุกเที่ยว
นี่เด้นี่เด้
ทุกเที่ยวได้หก
หกนี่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 งวดว่างันหกหางอ๋อบัดนี้
โอ้ทุกเที่ยววันให้หก
ทุกเที่ยวให้หก
แถวนี้ลดลงแถวนี้ลดลงเนาะ
งวดนี้ให้หา
งวดนี้ได้หา
นี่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 
อืม
โอ้เอา
เอาโต๊ะเน้นๆให้เลย
เอาตัวนี้เน้นหน่อยเลย
ตัวเน้นๆ
บ่ต้องเอาฮอดหกหาง
จ้า
ครับ
เอาแค่หา เอาครับ
เอาตัวมักที่สุดครับตัวใดครับตัวมักที่สุด
มักสีสุดเลยบัดนี้
ครับสองตัวนะครับมามักที่สุดเอา เขียนตัวยังไงให้แน่มักที่สุดเนี่ย
คิดว่ามันสิมาที่สุด
เอาคิดว่าน่าจะ
ตามตามสูตร
เอาตัวยังไงนะครับ
เอา
คิดว่าเอา
มักมักตัวใด เขียนเขียนนี่ก็ได้เจ๊ตัวใหญ่ๆ
อืม เอาปากกาสีชมพูตัว
ตัวชอบ
ฮะ ตัวที่ที่มักที่สุดนี่นะ เอาสีนี้ไปยังก็จะเขียนเนี่ยตัวใหญ่ดีนี่
เอาแดงสิ
ครับเดี๋ยววันนี้สีเป็นว่าตัวน้อยไม่เห็นเนี่ยสิบาย <laughs> เอา
เอาตัวมักที่สุดตัวเลยจัดไป
ตัวเดียวเลยเต๋อ
ตัวเดียวแล้วครับ
เอาเลย
ตัวใหญ่ๆแล้วก็วงกลมให้พร้อมโอ้เสียงรถดัง
มักมักที่สุดในสูตรเที่ยวนี่มักตัวใด ขอตัวหนึ่งครับ
มากที่สุดก็คือ ห้าศูนย์ ศูนย์เลย
อืม
ห้าศูนย์โอ้
เอา
หากับศูนย์
ชอบ
ชอบ
ชอบส่วนตัวชอบมากเอาครับพี่น้อง
เอาเอาชอบไปละ
อืม
เจ๊ชอบห้าศูนย์อ๋อ
โมเมนต์มาเขียนว่าชอบนะจ๊ะเมื่อวานเดีย
<laughs>
<laughs> เอาชอบห้าศูนย์นะครับ ครับเน้นไปที่ห้าศูนย์ วิ่งไปเลยครับ งวดนี้ว่าแสดงว่า ศูนย์
ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์
ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะครับพี่น้อง
เป็นว่า เอา
นะครับทางช่องแล้วก็เจหนึ่งเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับเนาะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องก็เป็นสื่อกลางให้นะครับมักชอบจะค่อยไปลงทุนกับสลากกินแบ่งเท่านั้นนะครับผมเนาะครับผมเอาสุดท้ายนี่นะครับผมก็ขอบคุณนะครับเจหนึ่งหลายๆครับที่ให้แนวทางกับ
ตัวเลข
เอฟ ซี นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่
ครับ สวัสดีค
ับ
ะ
รับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้างภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบดีครับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้ไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเกี่ยวขอนี่เข้ามาใกล้บ่ได้
แม่น ครับที่เหนือติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไว้เกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถือๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูชาเมืองเด้อครับเด้อติดเงียติดสั้นติดหน้าร้านก็เป็นมหาม มงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาช้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมในคาถาโคจลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผมเงินทองของเขาที่มันใหญ่กว่าเฮาเฮาสามารถเกาะเขามาไว้ได้นะครับโชคลาภก็ตามนะครับเกาะไว้ได้นะครับผมสำหรับอินทรีย์ท่านใดที่อยากจะเซาบูชานะครับผมนะครับก็โทรเข้ามาได้เด้อเบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผมอาสาธุครับสาธุ